นะคะบอก
มาค่ะใครจะเอาเงินมาให้ตลกเอามาให้ช่วงนี้เลยนะคะ
เป็นหยัง
พ่อจ๋าแม่จ๋ามาเลยนะคะ จะน้อยบ่อยก็แอนออกมาตัวข่อยเก่งไม่เอา
ขอบคุณผู้เสียนะคะ
พ่อจ๋าหายตะลูกบอยลูกแอนเพื่อนน่ะนะเอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อวยพรให้พี่น้องผู้เอาเงินมาให้หมอลองหมอลำ
ครับ
ไปน้ำรถน้ำล่าเบื้องรถเบื้องล่าดีๆขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อคุณพารักษา
ครับ ครับ
สุขใดบอกมาให้กันเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยเด้อ
เอาเงินไม่ลูกไอ้เต้าเรียกเก็บมึงไหนปวดเลยเศร้าเก็บเศร้าปวดเด้อ
สาธุ
สมมติท่านได้เห็นกันนั่งเก็บนั่งปวดอยู่หัน ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยแล้ว ต้มน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลาย
อ้าวไม่หยังระบาดเนี่ย
เอา พง
ไม่หยัง
มะขามหวานหน่วยนี่มัดฉันคุณรุดก็หำมึงแท้
แจ็คกี้เจ้าเดาดูจะว่าเรามา